สื่อมวลชนทั้งหลายคะ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เก้าสิบสาม ปี ที่วุฒิสมาชิกถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเข้าสู่ตำแหน่งโดยมิชอบเกินกว่าครึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติตั้งแต่กติกาที่วิปริตให้มีการเลือกกันเองและส่งผลให้มีการหัวกันเข้ามา แล้วสุดท้ายสังคมก็รับทราบแล้วว่าการได้มาซึ่งสวชุดนี้ ไม่ได้มาโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ไม่โปร่งใส มันเป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยมาโดยตลอด บัดนี้กกต.และ ดี เอส ไอ ก็ได้คลี่คลายปัญหาตรงนี้ โดยได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสวจำนวน ห้าสิบห้า คน และมีแนวโน้มว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาไปจนถึงกลุ่มผู้ที่เป็นผู้บงการก็คือ Mastermind รวมทั้งสวคนอื่นๆอีก ภาพลักษณ์ของสวในขณะนี้จึงตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ประชาชนไม่ได้เชื่อถือ ในการทำหน้าที่ของสว เพราะ ที่มาไม่ชัดเจน เป็นที่กังขาและก็สงสัย ดังนั้นการที่ทนายอั๋น ได้มายื่นขอเพื่อที่จะให้ทางสวนั้นเข้าชื่อกัน หนึ่งในสิบ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง เพื่อนำความนี้ยื่นต่อประธานวุฒิสภา และนำเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาให้การดำรงตำแหน่งของสวทั้งหลายนี้ว่าเป็นอย่างไร และ จะให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ซึ่งตรงนี้โดยส่วนตัวดิฉันเองในฐานะสว ได้ประกาศในที่ประชุมแห่งวุฒิสภามาตั้งนานแล้วว่า ดิฉันเองเนี้ยในฐานะสวพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือ ดี เอส ไอ และขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการลงมติในการให้ความเห็นชอบต่อองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใด เพราะประชาชนย่อมตั้งข้อสงสัยว่าการที่สวมีที่มาไม่ถูกต้องไม่สุจริตไม่โปร่งใส แต่ทำหน้าที่ในการลงมติเห็นชอบผู้มาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกต.ศาลรัฐธรรมนูญ ปปช สตง.
ย่อมเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันแห่งผลประโยชน์ เป็นประโยชน์ทับซ้อนอย่างชัดเจน เพราะเมื่อทันทีที่สวนั้นลงมติเห็นชอบผู้ไปดำรงตำแหน่ง แล้วผู้ไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ก็กลับมาตรวจสอบสวเอง แล้วการตรวจสอบเนี้ยมันจะชอบธรรม มันจะถูกต้อง มันจะโปร่งใสไหม มันเป็นประโยชน์ทับซ้อน มันเป็นสิ่งที่ต่างตอบแทนกันระหว่างผู้ที่ลงมติกับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง มันจึงไม่สง่างามและไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นเดียนจึงเรียกร้องมาตั้งแต่ต้น ให้บรรดาสวทั้งหลายหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการเห็นชอบให้ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระใดๆทั้งสิ้น จนบัดนี้ไม่มีใครยอมทำในสิ่งเหล่านี้ หวงอำนาจ เพราะคิดว่านี่คืออำนาจสำคัญที่ตัวเองจะได้ประโยชน์ในฐานะต่างตอบแทนกับผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ มาถึงวันนี้ประชาชนทั่วไปคงเห็นแล้ว ว่าถ้าปล่อยให้สวทั้งคณะนี้ทำหน้าที่เช่นนี้ต่อไป ประเทศชาติป่นปี้พินาศแน่ เพราะมันเป็นการต่างตอบแทนระหว่างคนสองกลุ่ม แต่คนสองกลุ่มนี้มีอำนาจในการเปลี่ยนประเทศได้